น่าสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม Futasuki นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Devil May Cry สี่ นะครับ พอดีจากสองไอเกมที่แล้วแล้วมา มีคนแนะนำว่าแบบเออลองแบบเล่นเกมที่แบบพี่รู้ประวัติจริงๆแบบไม่กระอึกกระอัก หรือแบบ ผมชินแล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเออ อ่ะลองเกมนี้เลยกันไหนๆกูก็ชอบ จริงๆคือ Devil May Cry เนี่ย ผมเล่นผมผมชอบตั้งแต่แบบ คือเอาจริงๆผมเริ่มตั้งแต่แบบภาคสามอะไรเงี้ย แล้วภาคสามเงี้ยผมก็เล่นจนจบอะไรประมาณนั้นอะ เออ แต่แบบมันนะ เออ ผมเริ่มภาคสามแล้วก็ค่อยๆลงลงลงยันภาคแรกเลย แบบเออ ภาคแรกสองแล้วก็สี่ห้าแบบโหแล้วแต่หนึ่งหนึ่งถึงสามนี่คือผมเล่นวนไปวนมาเอาจริงๆแบบมันมาก อ่ะโอเคไปเริ่มดีกว่าอย่าพูดมากเลย
Devil May Cry.
ก็ หนึ่งสองสามมันจะเป็นไตรภาค แต่มันจะเริ่มตั้งแต่ภาคสามแล้วก็ย้อนกลับไปภาคหนึ่ง ภาคสองเนี่ย ทีมงานคือคนละทีมงานกันคนละคนละคนทำกัน มันก็เลยแบบเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้มันจะไม่เกี่ยวกับภาคสามภาคสองภาคหนึ่งเลย ภาคสองเหมือนจะเป็นแบบภาคที่แบบขายขายได้น้อยที่สุดเพราะว่าแบบ เหมือนมาทำออกมาห่วยด้วยอะไรเงี้ย เออ ส่วนภาคสี่ก็จะต่อจากภาคหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวละครใหม่ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรเลย แต่แบบนีโอเงี้ย มันอยู่ในศาสนานี้มานานแล้วอยู่กับคิริน ก็เหมือนกับเป็นแฟนกันแหละ คือแบบเป็นเพื่อนตอนเด็กๆกันอะอะไรเงี้ย เออ แล้วที่แขนมันแขนมันพันอย่างเงี้ยก็คือแบบ แขนมันมีพลังของปีศาจอยู่ มันแขนปีศาจอะไรอย่างงี้ คือมันปิดไว้เพื่อแบบไม่ให้คนอื่นเห็นว่าแบบเออมันมีมือที่แบบแปลกๆอยู่ มาก็เจอปีศาจเลยเว้ย อ๋อไม่ได้ลุย เราโอเปร่าเว้ย อู้ <laughs> ออกแนวมาเป็นดันเต้ภาคสามเลย กวนตีนกวนตีน แบบพูดมากพูดมากอะไรอย่างงี้ อ่า ภาพเงาเหมือนดันเต้ แต่แบบผมอะไรงี้ก็เหมือนดันเต้กับเวอร์จิลเลยนะ พวกคุณสังเกตปะล่ะ อ่า นีโอไม่อยู่กำลังวิ่งอยู่ <laughs> กำลังวิ่งมาปุ๊บ โอ้โห พื้นนี่ว่าอ๋อไม่ใช่ ฟันแม่ง อันนี้สปาร์ตา พวกนักอ่าศาสนานี้เขานับถือสปาร์ตาเหมือนเป็นพระเจ้า ฟับ ชุบ ชุบ ชัว โอ้ เอาดาบพวกมันมาฟันตัวมันเองนะฮะ ดูดี แล้วก็ ไปไม่ทัน นี่คือนางเอกฮะ ชื่อคิริน เสียงดีแล้วด้วย เย่ ทำเนียนว่ามาฟังทัน จริงๆเพิ่งมาเมื่อกี้ แหมนี่โอ ทำหล่อสะบัดบ๊อบชึบอ่า นาโรดดิ้ง
Two thousand years ago,
สองพันปีก่อน
the Dark Knight, Sparda,
ทีมมืดสปาร์ตา
turned against his demon brethren
หันหน้าเข้าสู่ หันหน้าสู้กับพวกปีศาจเหมือนกัน
and took up his sword for the sake of mankind.
และใช้มีดของเขาช่วยเหล่ามนุษย์ไว้อันนี้เหมือนเป็นผู้นำศาสนานะ
Though, despite his brave efforts in our names, I fear some have
แม่งเปิด หูฟัง เสียงดัง ดูมันเพลงล็อกซะด้วย
forgotten the truth of that great sacrifice. If the events of that terrible time were to reoccur,
นี่เหมือนเป็นแม่ทัพ มีอะไร มีปัญหาเหรอ
the fusing of both
โอ้น่าเบื่อ
the demonic and human realms,
เหมือนฟังทุกปีมั้งอะไรประมาณนี้
we weak humans would have no means by which to oppose our submission.
อืม ติดหูอืม
And so I ask you to unite and pray that even if such a dark time of chaos
แลกของขวัญด้วยไอ้ยะ
were to revisit us,
หวานจุงเบย
our gracious Savior would shelter us from the storm.
เอาลืมแปล ไม่ต้องหรอกมันก็พูด
Let us pray.
ไป อ่า พวกเรามา เพลย์กันเถอะ ทุกคนก็เพลงไอ้นี่ก็นั่งฟังเพลงไม่สนใจเออ ลุกขึ้นด้วย
Nero, what's wrong?
อ๋อนีโรไม่ใช่นีโอ
I'm out of here.
ผิดคน
But it's not over yet.
ออกไปละ ยังไม่จบนะ
All this preaching's putting me to sleep.
<coughs> ทำให้ฉันหลับ
Huh?
หืม แขนส่องแสง อู้ ใครวะอ๋อ จอมฮาของเราครับดันเต้มาหล่อเลยโตแล้วโตแล้วพูดไม่เยอะแต่กวนตีนเหมือนเดิม หืม ชุบปัง ไม่พูดพร่ำทำเพลงหยิบปืนแล้วยิงแม่งเลย อืม อ้าวพ่อหวัดดี โอ้ทุกคนวิ่ง ปึ๊บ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 อื้อหือ มึงจะสู้ดันเต้เหรอ นี่ก็จ้องหน้ากัน อืม นี่ถีบกระเด็น ครับโอ้ ชึบ ไปเร็ว เอ้าของของขวัญ หล่นโดนเหยียบด้วย ไปเถอะ ชู ชู ทุ่มทุ่ม เวียง ป้าบโอ้โหโฮมรันเอ้ยไม่ใช่เบสบอล อือหือ บุกมางี้เลย เหมือนไม่สนใจโลกอ่ะ <laughs> ดันเต้ คิรีจะอ่านไครีก็ได้ แต่ภาษาอังกฤษมันจะอ่านคิรี เครโดเหมือนเป็นพี่ชายของคิรีอะ ถีบเต็มหน้าเลย double kick ยิงซ้ำ ฟันกันได้อ่า ยื้อเตะ อืม อารีแอนอีบอนนี่นะครับ ปืนของ ดันเต้
Go with your brother and get out of here!
I will return with help! You stall him until then!
ฉันจะมาพร้อมความช่วยเหลือ ขวาง ทำไม
I won't hold my breath.
ขวาง ไม่เหลือความแข็งแรงของใจหรอกปึ๊บอ้ออ้อ อ้อมือเดียวก็สู้เว้ย เหวี่ยงแม่ง เขาไปเอาดาบให้เขาอีกเออ โอ้โห ปืนก็โหดจังกันดาบของ ดันเต้ได้เว้ย ดันแม่ง <laughs> ไอ้นี่ก็ยืนรอ อืมปึ๊บปึ๊บ
You got a jacked up notion of fair play, pal. And it's beginning to piss me off.
อืมทำให้ฉันโกรธแล้ว รออีกแล้ว automatic ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ เออเออเจ๋งว่ะ โอเค เอาละ mission แรกนะครับ Bird of a Feather Face off against the Mystery Assassin คือมันยังไม่รู้จักกันนะตอนเนี้ย ก็เลยเขียนว่าเป็นเออ Mystery Assassin ไป ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นสอนต่างๆครับ กด J ยิง นี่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  ยิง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 อยากถามว่าปืนมึงไม่มีไม่ reload หรอ ได้ข่าวว่าเป็นลูกโม่ อ่า กด J กระโดด ปึ๊บ มายิงแม่ง ให้ต่อ กด space ไซด์เวย์ ปึ๊บ อ๋อ เฮ้ยชึบ มากลิ้งกลิ้ง กลิ้งกลิ้ง จะเป็นการหลบหลบการโจมตี เกมนี้ไม่มีกันนะครับ มีแต่แบบกระโดดหลบกระโดดหลบป๊บปึ๊บ อ่ากระสุนหมด ทิ้งปึ๊บ อ่า วาบครบ ยิงต่อ อ้าว หาย อ้าวไปอยู่นั้นเมื่อไหร่วะ เร็วเว้ย
I guess this doesn't quite cut it.
อืม เอ้าด่ามึงมาตอนไหนเนี่ย อ่า มอไซค์หรือ เปล่า
What's the point of packing a sword like that if you aren't even gonna use it?
อืม อืม อ๋อ ปึ๊บปึ๊บกวนตีนเห็นไหม โตขึ้นมันพูดน้อยนะ แต่ว่ากวนตีนกว่าเดิม โคตรบ้าดันเต้แม่งอือ ปาม โอ้ย โชว์กากเลยโดนฟันนี่ขนาดแบบ ซ้อมมือนะเนี่ยยิงแม่ง อะไรอ่ะ หายเลยอ๋อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บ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 แหม เออเก็บก่อน เออไม่ต้องไม่ต้องยุไม่ต้องยุ อืม ไฮโรเลอร์นะครับ อุ้ย โอ้ยหืม นี่เอาแม่ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปึ๊บ เฮ้ยโอ้โห ไม่อืมปึ๊บอู้ดาบบิน ปั๊บเอามือกันปับ ไม่เป็นไร หืมดันเต้งง
Hmm, you got a trick up your sleeve.
มีทริคเหมือนกันนี่
I thought the cat had your tongue.
คิดว่า แมว ได้
It's a trick you're looking for.
เกาะลิ้นนายซะอีก ลองนี่
Looks like you too are.
นายเป็นเหมือนกันนะ เป็นอ้าวไม่พูดอะไรเลยโอ้โห โอ้โห
Hate to interrupt, but I want to wrap this show up before the cavalry arrives.
การนี่ก่อนก่อนที่ กองหนุนจะมา มาเฮ้ย เอานะ อืม อืมกระโดดแล้วก็รับจับได้เหมือนกัน อุ้ย อืมไอ้อาเคลี้ยง นั่งสบาย
<laughs>
เหนื่อยอยู่คนเดียว
So, you're looking to play, huh?
อืม
Alright, I guess I got some time to kill.
มีเวลามีเวลาฆ่าอยู่ตอนนี้
Tough guy, huh?
ฆ่าเวลา tough guy
Well, yeah.
อืม อุ้ย อุ้ยปับ นั่ง สูงกว่า
Think I'll have to take you down a couple notches. Whatever you say, kid.
อะไรเนี่ยที่แกพูดเลยไอ้หนู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้สู้แล้วโอ้ ไม่ให้กูจับง่ายๆเนาะ เดี๋ยวก่อน มุมกล้องก็เปลี่ยนเร็วจังวะอุ้ย อือหือ เดี๋ยวก่อน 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 อ๋อ ขอเอาโต๊ะให้หมดก่อน หมดแล้วเว้ย อืมโอ้แรงแรง อุ้ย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 กดรัวกดรัวอือมา ฟันนี่ได้น้อยนะ อุ้ย ทุ่มแม่ง ชาร์จพลังต่อย คือมึงมีดาบทำไม เอาเลือดออกเลยเว้ย ปั๊บสับขา ต่อยแม่ง อ้าวนี่มันท่าขององค์ะนี่วะหมัดฝังหมัดฝังดิน อืออืออือมึงต่อยไปถามว่า มันเป็นอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยพลังปีศาจจะออกอุ้ยอุ้ยอุ้ย อือคุยยังแม่ง เอาดาบตามไป ชั่ว โอ้โห เป็น แอะ นี่อะไรเนี่ย
Getting better.
หืม สนุกจริงๆ
I would even go as far as to say that I underestimated your
ฉันดูถูกนายไป
abilities.
อ๋อฉันดูถูกความสามารถของนายเกินไป เออ
You aren't human, are you?
นายไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหม
We're the same.
เราเหมือนกัน
You and
นายกับ อ้อย อ้อย
And them.
And
Huh?
พวกเขา หืม
Though I suspect you carry something different from the others.
What are you talking about?
นายไม่เหมือนกับ คน
You will come to learn the meaning soon enough. But business beckons.
Hey!
นายจะเรียนรู้เฮ้ไม่ช้า แต่ตอนนี้ธุรกิจมา
Adios, kid.
แล้วเจอกันหนูน้อย Adios นี่มันเป็นภาษา ภาษาสเปนแปลว่าลาก่อน อ่าจบไปกับ mission แรกแล้วเรามาดู result ดีกว่าน่าจะห่วยนะผมไม่เน้น result ผมเน้นจบมากกว่าอะไรอย่างงี้ ป๊าบเคลียร์ทางให้ A นะครับ S โอ้โห S อ่า no damage to item แปดพันกว่า โอ้โห S นะครับ แหมขั้นเทพจริงๆ Proof Soul อ๋อ นี่ไว้ up ability Has been unlocked เชด เราไป เราเซฟดีกว่า อ่า โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ